ดีเดี๋ยวจะเดินทางไปเที่ยวที่ภูกระดึงนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงภูกระดึงแล้วครับ แล้วก็ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว อีกกี่เมตรครับถึงซัมแฮะ ไปสองร้อย สองร้อยเมตรฮะ สองร้อยเมตรทางแบบนี้ ถึงแล้วครับซัมแฮะซัมแรก เฮ้ย
หกศูนย์วสอง
ครับตะคิวกินใจเย็น ตกถ้ำใหญ่แล้วครับ
นะครับ โอ้
ถึงหลังแปแล้วครับ โอ้ย นะฮะ รอถ่ายรูปกันอยู่ตรงนู้น แต่ขึ้นมาเพิ่งทึ่งขึ้น เพิ่ง เพิ่งเดิน เพิ่งเดินขึ้นมาถึงก็เลยยังไม่ไปเพราะว่าตะคริวถามหานะฮะ เลยต้องนั่งพักยาวๆก่อน เดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปแล้วกัน จากตรงนี้ไปต้องเดินอีกสามกิโล โอเคครับ
You're on a plane to Tokyo, to L A and to places I don't know. And every time you leaving home, I hate it, but I know it's not for long. When you travel down the coast, when you look across the shore, when you hear the ocean roar, I'm waiting for your call. When you
เริ่ม เดินจากหลังแปไปแล้วครับ ไปที่กางเต็นท์กลางที่กางเต็นท์เขาเรียกว่าอะไรนะ
look at the horizon,
จุดกางเต็นท์เขาเรียกอะไรนะ
of me, you are a traveler.
เออ จากหลังแปไปวังกวางครับ
My bed feels cold, oh, when you're gone, you are a traveler.
จะเหนื่อยหน่อยนะ แต่นี่อีกสามกิโลครับกว่าจะไปถึงจุดกางเต็นท์ แต่คราวนี้มันก็ไม่เหนื่อยเหมือนขาขึ้นมาแล้วเนาะ ก็จะเดินสบายกว่า ทางมันเรียบอย่างเดียว
I'm waiting for you all night long. I wanna see the pictures on your phone. The sun goes down and the sun comes up. I wake up slow, I wonder where you've gone. You left the ground oh, a while ago. I'm losing every sense of time. You are a traveler. My bed feels cold, oh, when you're gone. You are a traveler. You know that I love you and I let you.
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ลาน กางเต็นท์วังกวางแล้วนะครับที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับพอดีก่อนถึงวังกวางเราแบตหมดกันหมดนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงที่มาถึงนะครับก็ช่วงที่กางเต็นท์นะฮะ ก็คือชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วถึงจะได้มารีวิวให้ฟังนะครับก็คือเราเดินมาถึงที่ลานกางเต็นท์เนี่ย เสร็จปุ๊บเราก็ทำเรื่องกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยนะครับว่าเอ่อเรามาถึงแล้วนะฮะ ก็ทำการชำระเงินค่า ที่นอนนะครับที่เราเอาเอา เบาะรองนอนเพิ่มนะครับแล้วก็เอา หมอนนะครับผมผ้าห่มเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ ปุ๊บเราก็หาที่นะครับที่จะกางเต็นท์พอดีเราเอาไฟชีทมาด้วยแต่ว่า เราไม่ได้เอาเสามาก็เลยกะว่าจะหา ที่กางเต็นท์เนี่ย ที่มีต้นไม้สามารถขึงเชือกนะครับเอา อ่า ไอ ไฟชีทเนี่ยกางได้ด้วยเราจะได้เออมีร่มช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเราก็มานั่งเล่นกันได้คือน้ำค้างไม่โดนหัวเนาะก็เจอที่หนึ่งหน้าห้องน้ำ หน้าห้องน้ำตรงนั้นนะมันเป็นใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็เห็นมีรอยโรยแป้ง อ่าโรยไอ้ปูนขาว ไว้แล้วก็เลยเออแสดงว่ามีคนเคยกางแล้วก็เลยไปกางไว้ตรงนั้นนะครับเราก็จัดการกางเรียบร้อยไม่ได้ดูอะไรเลยกางเสร็จปุ๊บเราก็เอาที่นงที่นอนยัดเสร็จไปเข้าห้องน้ำออกมาอีกที กลายเป็นว่าตรงนั้น เป็นดงทากครับ ทากชูหัวรอประมาณ สี่ห้า ตัวคือโอ้โหย้ายหนีแทบไม่ทัน สุดท้ายเนี่ยก็เลยต้องย้ายมากลางกลางกลางแดดตรงลานลานรวมที่เดิม ที่ที่เขากางเต็นท์ของอุทยานไว้นะครับ ย้ายกันแทบไม่ทันเลยเต็นท์เนี่ยใต้เต็นท์นี่ทากติดประมาณ สามสี่ ตัวติดมาด้วยตอนยกนะฮะ แต่ก็ไม่มีใครโดนดูดนะครับ <laughs> ยังไม่เสียเลือดให้ตัวทากนะฮะ ก็นั่นแหละครับก็เป็นวีรกรรมช่วงที่เรากางเต็นท์นิดนึงเสียดายไม่ได้ถ่ายนะครับพอดีแบตหมดกันหมดเลยนะครับผม ก็จากนี้ก็จะพักผ่อนแล้วครับก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินแล้วก็ จะพักผ่อนเลยแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่ ผานกแอ่นนะครับไปดู พระอาทิตย์ขึ้นกันตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับภาพจะตัดแล้วฮะยังไงขอภาพตัดเลยแล้วกันแล้วไปเจอกันตอนเดินพรุ่งนี้เช้านะครับ นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ผานกแอ่น ตอนเช้านะครับ หมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่สวยดีฮะ อ่าผานกแอ่น พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ นี้เดินมาถึงพระพุทธเมตตานะครับ จากที่พักประมาณ สี่ร้อย เมตร หลัง แถววังกวาง เป็นเส้นทางที่จะเดินไปน้ำตกนะครับ
ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงน้ำตกถ้ำใหญ่ ครับเดิน บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นมาก ทางเดินก็ไม่ยากมากเท่าไหร่ จะเดินไปเรื่อยๆครับ เดินทางลงแต่ทางขึ้นก็อาจจะ ต้องปลายปีนิดหน่อย
ถึงน้ำตกถ้ำใหญ่แล้วครับ แหม พอได้อยู่นะ เออ ทางลงทางลงก็ ดิ่งนิดนึงระยะสั้นๆประมาณห้าสิบเมตรครับ ขาขึ้นก็อาจจะมีเหนื่อยนิดนึงแต่ก็อ่ะ พอลงมาแล้วก็คุ้มอยู่เพราะว่ามีน้ำนะ ไป เราใช้เงินกัน
จบแล้วใช้เงินอีกแล้วตอนนี้
มานี่มานี่
ที่จดจำมากที่สุดบนภูกระดึงคืออะไรรู้ไหม ใช้เงินเนี่ย
ใช้เงินเป็นเบียร์
จดไม่ได้จดจำอะไรนะจดจำที่เงินเนี่ย
ขึ้นมาในแบงค์พันแตกสามใบเลย
เออใช่
โอ้โห
แป๊บเดียว
ที่จุดสูงสุด ถ่ายได้
survey ได้อยู่ ผมว่าอันนี้ดีกว่าเมื่อเช้าอีก
เมื่อเช้ามัน
เมื่อเช้ามันแออัดเนอะ
พระอาทิตย์ขึ้น
ใช่
แต่พระอาทิตย์ตกมันแบ่งได้หลายขา
อ่า นั่นน่ะสิ
ครับมารอแสงสุดท้ายของวันนี้ ที่หน้าผา ใช่